มิสเตอร์แมนเสนอกล่องอเนกประสงค์ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ โอเคครับ ขั้นตอนวิธีการทำครับ นำสิ่งที่กลมๆหรืออะไรก็ได้นะครับ มาวาด อันนี้จะทำไว้เป็นฐานที่ใช้กล่องทิชชู่นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมาก็เอาที่กล่องไส้ทิชชู่มาวัดขนาด โอเค แล้วก็นำหลอดมาตัดนะครับ ให้เท่ากับแกนของทิชชู่ ก็ตัดหลอดไป ครับ พอได้หลอดครบแล้วก็นำกระดาษลังมาลองกันเลอะนะครับ ก็ทากาว ทาไม่ต้องเยอะนะครับ เกลี่ยให้บางๆ ถ้าทาเยอะไปเนี่ย มันจะดูไม่สวยงามนะครับ ก็นำหลอดมาติด ถ้าหลอดอันไหนยาวไปเดี๋ยวเรามาเก็บที่หลังนะครับ อันนี้ติด เน้น ข้างล่างให้เป็นหลักนะครับ เพื่อจะได้ตัดแค่ข้างบนทีเดียว ให้ตรงตูดมันเสมอกัน โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เอากาวมาทาที่ก้นมันนะ ทาให้ด้วยแล้วก็นำไปประกบที่แกนที่เราได้เตรียมไว้นะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ นำชุดอุปกรณ์ต่างๆมาใส่ไว้ที่กล่องนี้ได้เลยครับ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ